สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้ยหิวข้าวมาก ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอ่ะให้คุณผู้ชมดูนะจ๊ะ หำวัวตุ๋นหำวัวตุ๋นหำวัวตุ๋นมากินกันได้เลยจ้า ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2นะจ๊ะบ้านเลขที่ 120/112 10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นจ้านั่งกินได้นะจ๊ะหรือโทรไปสั่งกินที่บ้านก็ได้ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2อันนี้คือหำวัวนะคะไฟลุกเลยค่ะ หำวัวตุ๋นหม้อไฟหำวัวตุ๋นหม้อไฟมีเนื้อเปื่อยด้วยนะคะเนื้อ3ชั้นนะคะแล้วก็มีลูกชิ้นเอ็นเนื้อด้วยค่ะนี่เห็นไหมคะนี่คุณผู้ชมนี่โอ้ไฟลุกนี่ค่ะชุดหนึ่งนี่180แล้วก็มีเส้นหมี่ให้นะคะมีพริกให้อย่างนี้ค่ะชุดหนึ่ง180 บาท180 บาทนะคะมากินที่ร้านก็ชามละ70 บาทค่ะชามละ70 บาทมากินได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เกาเหลาหม้อไฟเกาเหลาหม้อไฟเกาเหลาหม้อไฟหำวัวตุ๋นหันวัวตุ๋นตัวเดียวอันเดียวตุ๋นจ้าร้านแคนนาบิดแคนนาบิดนะจ๊ะลูกชิ้นเอ็นเนื้อก็มีอันนี้ค่ะนี่ค่ะนี่อันนี้ค่ะอันนี้คือตัวเดียวอันเดียวตุ๋นนะคะ นี่ค่ะแล้วอันนี้ก็เป็นเนื้อเปื่อย3ชั้นนะคะ นี่ค่ะจะกินกับข้าวก็ได้หรือว่าจะกินกับเส้นหมี่นี่ก็ได้นะคะชุด180ค่ะ มีข้าวมีเส้นหมี่ให้นะคะ น่ากินอร่อยที่สุดในโลกเลยอันนี้น้ำซุปนี่มีสมุนไพร19ชนิดนะคะน้ำซุปยาจีนสมุนไพร19ชนิดค่ะ นะคะหำวัวตุ๋นหำวัวตุ๋นนะคะ หำวัวตุ๋นค่ะมากินได้เลยค่ะมากินได้เลยนะคะ มากินได้เลยค่ะ เนี่ยกำลังจะกินเดี๋ยวรอให้ไฟมันหยุดลุกก่อนแม่กลัวไฟมันไหม้หน้าแม่ไงแม่กลัวอยู่ให้มันเดือดฝุดๆก่อนนี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเนี่ยอันนี้แหละหำวัวตุ๋นหำวัวตุ๋น อันนั้นลูกชิ้นเอ็นเนื้อค่ะนี่ลูกชิ้นเอ็นเนื้อนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเปื่อยนะคะให้ดูนี่ค่ะนี่ค่ะนี่คือแบบหำวัวตุ๋นหำวัวตุ๋น นิชาแนทมากินด้วยกันจ้ะลูกรักทัดดาวมากินจ้ะลูกรักทัดดาวธัญบูรณ์มาเร็วลูกรักเดี๋ยวให้ไฟมันหยุดก่อนแม่กลัวไฟลวกหน้าจ้ะ กลัวมากเลยจ้ะกลัวไฟมันลวกหน้าแม่ ไฟมันลุกอยู่เนี่ยหม้อละ180เองนะร้านแคนนาบิดแคนนาบิดมากินได้เลยทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 จ้า มากินได้เลยนะจ๊ะ หำวัวตุ๋นหำวัวตุ๋นจ้ะตัวเดียวอันเดียวตุ๋นนี่เนี่ยอันนี้คือหำวัวนะจ๊ะ เคยกินกันไหมหำวัวเนี่ยเคยกินกันไหมจ๊ะ มากินเลยจ้าหิวชิบหายเลยแม่หิวมาก อ่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตตั้ง มือถือจะได้ผสมน้ำจิ้ม คือเราไม่เอาพริกใส่ลงไปคือแม่หิวข้าวแม่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ยรอจะมากินหำวัวตุ๋นเนี่ย ทำเป็นน้ำจิ้ม เนี่ยเราก็ใส่ลงไปเลย ทำเป็นน้ำจิ้มจิ้มคือก๋วยเตี๋ยวจะไม่ใส่ แล้วให้น้ำส้มมันน้อยไปหน่อย ให้น้ำส้มมันน้อยไปหน่อยเว้ยมันเลยแห้ง น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวแม่จะใส่เส้นหมี่นี้ลงไปเพราะว่าไฟมันดับแล้ว เมื่อกี้อ่ะไฟยังไม่ดับอ่ะแม่ก็กลัวแม่ไม่กล้าเข้าใกล้ไงแม่กลัวไฟมันแบบลุกใส่หน้าแม่ไง เดี๋ยวขนตาโดนไหม้หมด อันนี้เป็นพริก หิวข้าวชิบหาย อ่ะ หั่นซะใหญ่ เอาเส้นหมี่ขึ้นมาก่อน หิวจนมือสั่นแล้วเนี่ย หิวจนมือสั่นคุณผู้ชม เอาเส้นหมี่ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมันเละ หิวจนมือสั่นเลย เดี๋ยวจะกินอันเนี้ย เอ็นเขาเรียกหามตัวเดียวอันเดียวตุ๋นไง ว่ามันเป็นยังไง นี่นะคะนี่ควยนะคะควยตุ๋นนะคะจะเป็นควยของวัวนะหรือหำวัวนะเอาอ้าปากอ้าปาก ใครเคยกินบ้างหำวัวตุ๋นเนี่ยอันนี้แม่จะกำลังจะกินให้ดูเนี่ยเห็นหำวัวไหมหำวัวไหม อ่ะอ้าปากจะหำวัวจ้า อร่อยมาก อร่อยมากละลายในปากเลย อันนี้ลูกชิ้น กินเอ็นเนื้อ อ่ะอ้าปากจ้าอ้าปากจ้า มือมาสั่นเหรอ อ่ะหำวัวหำวัวอ้าปากอ้าปาก หำวัวตุนหำวัวตุนจ้า นี่ไงควยวัวตุนควยวัวตุน อ้าปากจ้า หิวจนมือไม้สั่นหมดเลยอันนี้จ้าอันนี้จ้า หำวัวตุนหำวัวตุน ใครอยากกินหำวัวตุ๋นก็รีบมากินนะ หายากนะหำวัวตุ๋นเนี่ย รู้เปล่า รีบมากินเลยเดี๋ยวหมด อันนี้เป็นเนื้อเปื่อยนะ สามชั้นชิ้นใหญ่ๆเห็นไหมปะ อันนี้เป็นเนื้อเปื่อย เนื้อตุ๋น อันนี้เนื้อตุ๋นจ้ะเนื้อตุ๋นจ้ะอ้าปากจ้ะอ้าปากจ้ะ อ่ะหำวัวตุ๋นหำวัวตุ๋น หำวัวตุ๋นอ้าปากเร็วอันเดียวตัวเดียวอันเดียวตุ๋นเนี่ยมือไม้สั่นเลยสั่นเลยอุ้ยดูดิ อ่ะอ้าปาก นี่ไงหำวัวหำวัว ใครเคยเห็นหำวัวบ้างเนี่ยหำวัวตุ๋น หม้อไฟเนี่ย180ถ้ากินเป็นก๋วยเตี๋ยวว่าชามละ70มีทั้งลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเอ็น เนื้อเปื่อยแล้วก็เนี่ยเอ็นตุ๋นแล้วก็ หำวัวตุ๋นสุกัญญากินหำวัวไหมสุกัญญา นี่ชมมากินแล้วหำวัวตุ๋นหำวัวตุ๋นจุลภาคหำวัวตุ๋น นี่ โอ้อันนี้ใหญ่ชิบหายเลย มันใหญ่เข้าปากไม่หมด หำวัวตุ๋น หำวัวหำวัว มีกิ๊กก๊อฟมากินแล้วหำวัวตุ๋นหำวัวตุ๋นตัวเดียวอันเดียวตุ๋นมีกิ๊กก๊อฟ อร่อยมาก อร่อยมากอ่ะ เนี่ยดูเนื้อเปื่อยจะติดมันติดมันเห็นไหม นี่เนื้อตุ๋นนะติดมันเห็นไหมแบบ มือไม้สั่น หิวจนมือไม้สั่นหิวจนมือไม้สั่น